สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมาสอนเรื่องการเปลี่ยนปก YouTube นะคะ ค่ะ เรามาเริ่มกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ ให้เราเข้าไปที่ ขั้นตอนแรกนะคะ ให้เราไปโหลดแอป YouTube Studio มาก่อนนะคะ ก็คือแอปตัวนี้ อันนี้ก็คือโหลดเอาไว้แล้วนะคะ ให้เราเข้าไปโหลดที่ Play Store นะคะ พิมพ์เข้าไปคำว่า YouTube Studio นะคะ จากนั้นนะคะ พอเราโหลดมาเสร็จ พอเราได้แอปเข้ามาแล้ว เราก็เข้าไปในแอป Studio นะคะ เรากดกลับก่อนนะคะ ให้เราเข้าไปในแอป Studio นะคะ จิ้มเข้าไป พอเราเจอวิดีโอของเรานะคะ แป๊บนึงนะคะ เจอวิดีโอของเราก็ให้เราจิ้มเข้าไป แล้วก็ให้เราจิ้มเข้าไปที่รูปดินสอนะคะ คือตรงนี้จิ้มเข้าไป แล้วก็ให้เราจิ้มเข้าไปคำว่าข้อมูลพื้นฐานตรงนี้นะคะ แล้วก็จิ้มเข้าไปที่รูปดินสออีก แล้วก็เขาจะให้เราเลือกนะคะ แล้วก็จิ้มเข้าไปในคำว่าบวก ก็ให้เราเลือกรูปภาพนะคะ สมมุติว่าเราจะเอารูปนี้เนาะ ก็ให้จิ้มเข้าไปค่ะ ก็ให้กดเลือก แล้วก็ให้กดบันทึกนะคะ ค่ะ ก็เรียบร้อยแล้วค่ะ ก็ให้เรากดกลับนะคะ ก็จะเป็นรูปนี้ ก็จะเป็นรูปนี้นะคะ ค่ะ ถ้าเพื่อนๆคนไหน คุณผู้ชมท่านไหน ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ